เคยไหมครับ ที่รู้สึกกระวนกระวายใจ แต่ก็ไม่มีเวลาไปหาสถานที่สงบๆ เพื่อทำสมาธิ หลายคนอาจจะคิดว่าการทำสมาธิต้องนั่งนิ่งๆ อยู่ในที่เงียบๆ เท่านั้น แต่ในทางธรรมะสอนว่าเราสามารถฝึกสมาธิได้ในทุกอิริยาบถครับ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการเดินจงกรม ลองหาพื้นที่เล็กๆ ในบ้านของคุณ แล้วเดินไปเดินมาอย่างช้าๆ ตั้งใจรับรู้การก้าวเท้าแต่ละก้าวของเรา รับรู้ความรู้สึกที่เท้ากระทบพื้น สังเกตการทรงตัวของร่างกาย เมื่อใจเราฟุ้งซ่านก็แค่รับรู้ แล้วกลับมาอยู่กับการเดินของเรา การทำแบบนี้จะช่วยให้เราดึงสติกลับมาอยู่กับปัจจุบัน และทำให้ใจของเราสงบลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามช่องทางธรรมนำใจด้วยนะครับ ถ้าอยากฟังเนื้อหาเต็มๆ ไปที่ช่อง YouTube ของเราได้เลยครับ